ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับเอ่อคลิปนี้แจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ คือ มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงราคาจำนวน silver นะครับ ของหินคอนและเครื่องแต่งกายนะ โดยทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าหินคอนเนี่ยได้ถูกนำเข้ามา ให้เป็นที่รู้จักตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในราคา หนึ่ง ล้าน silver นะครับ จากนั้นก็มีการปรับราคาให้เป็น สอง ล้าน silver ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาบอกในกรณีเครื่องแต่งกายเนี่ยและหินคลอนเนี่ยนะครับได้ถูกปรับตามเอ่อเศรษฐกิจในเกม แล้วก็การปรับราคาครั้งล่าสุดได้ดำเนินในเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ หลังจากนั้นได้มีการเพิ่มอาณาเขต เอ่อคาปิออนเออร์เวียและปรับปรุงพื้นที่ล่าซีเลเดียครับ เออร์เวียเดิมนะ ปรับปรุงพื้นที่ล่านู่นนี่นั่นหลายๆพื้นที่โดยเมื่อเราปรับปรุงจนตอนนี้ปัจจุบันมีโคมไฟแห่งเดเคีย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามข้อมูลนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เขาบอกว่าข้อมูลจำนวนที่ได้รับของแต่ละปีครับ ตาม เกณฑ์จำนวนที่ได้รับโดยเฉลี่ยนะ เอ่ออัตรามันเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะครับ นี่คือ silver ที่นักผจญภัยได้รับนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยนะ คือมันสูงขึ้น เพื่อนๆจะเห็นว่ามันสูงขึ้นทุกปีครับ แล้วในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มันสูงขึ้นถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมาก ด้วยตัว ตัวนี้ครับ ตัว คาดการณ์เนี้ย ก็เลยประเมินแล้วนะครับ เหมือนว่าประเมินแล้วว่าผู้เล่นจะมีรายได้ที่ มันล้นอะว่าง่ายๆ มันเยอะ เขาก็เลยต้องปรับราคาหินคอนให้มันเท่ากับ เอ่อรายได้ที่ ผู้เล่นได้รับนะครับ อันนี้คือการปรับราคาที่ เอ่อพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจในเกม ทีนี้พอเขาปรับตรงนี้มันจะตามมาด้วยราคาของครอนที่เพิ่มขึ้นจาก สอง ล้านเป็น สาม ล้าน ซึ่งก็ต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าไอ้การปรับราคาเงี้ย จากแต่ก่อนเนี่ยปี หกหนึ่ง เขาก็ปรับขึ้น หนึ่ง ล้านเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นการปรับที่เขาบอกว่ามันคือการปรับในรูปแบบตามเศรษฐกิจ ไอ้ตัวการปรับตามเศรษฐกิจเนี่ยครับ โดยส่วนใหญ่นะ เพื่อนๆหลายๆคนไม่ซีเรียสหรอกครับ เรื่องการปรับตามเศรษฐกิจ แต่ ก็จะมีบางกลุ่มที่เขาซีเรียสเรื่อง ตัวนี้นะครับ การเอา silver อ่า การเอา silver มาเขาเรียกว่าขาย silver อ่ะว่าง่ายๆเหมือนการขาย silver เหมือน เหมือนเอ่อ pay to win นะครับ เนื่องจากว่าคุณมีเงินนอกเกมเยอะ คุณเปย์เข้ามาเพื่อคุณซื้อเงินในเกม เพราะราคา Pearl มันขึ้นนะครับอ่าราคา Pearl มันไม่ได้ขึ้นนี่ราคา Pearl มันเท่าเดิมแต่ว่าไอตัวชุดอ่ะมันแพงขึ้นถ้าเอามาขายในเกมนะฮะกลายเป็นชุดหนึ่งตกหนึ่งล้านหกแสน นะครับไอ้หนึ่งพันล้านนะ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ล้านต่อหนึ่งตัว หินคอนเพิ่มจริงนะครับหินคอนเพิ่มจริงตอนเนี้ยจากที่ชุดพรีเมียมเนี่ยถ้าย่อยเพื่อนๆสามารถตี Ghost Eye Black Star สองขีดขึ้นสามขีดได้โดยใช้ชุดหนึ่งตัวก็ถ้าตีมูลค่านะสมมุติเราคิดในในภาพมูลค่านะครับ ปัจจุบันเนี้ย Ghost Eye สองขีดไปสามขีดเท่ากับคุณเอาชุดแฟร์ ราคา เอ่อแปดร้อย เหมือนคุณโยนเงินแปดร้อยทิ้งอ่ะ get get ภาพป่ะเออประมาณเนี้ยเหมือนแบบเอาเงินแปดร้อยมาโยนทิ้งเอาเงินแปดร้อยมาโยนทิ้งแบบนี้นะครับนี่คือการตีบวก ถ้าเราใช้การย่อยชุดแฟร์อยู่แล้วนะถ้าเราใช้การย่อยชุดแฟร์แต่ว่าถามว่ามันเป็นแปดร้อยเป๊ะๆไหมมันไม่แปดร้อยเป๊ะๆหรอกเพราะว่ามันจะมีเรื่องของลดราคาชุดนั้นชุดนี้เอามานะครับ ในส่วนของชุดอื่นๆนะสกัดอาวุธชุดพรีเมียมอื่นๆอย่างเงี้ยครับก็จะได้คำรามบาร์กตามนี้ซึ่งคำรามบาร์กส่วนใหญ่เขาไม่ได้เขาไม่ค่อยใช้กันอยู่แล้ว อ่ะมันมันมันไม่ค่อยได้ใช้ทุกคนนะครับกลุ่มน้อยๆ ส่วนใหญ่ที่เขาต้องการกันจริงๆก็จะเป็นเรื่องของหินครอนทีเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่มาเป็น เอ่อรอบนี้คือเป็นเก้าร้อยเก้าสิบสามทำให้ ราคาเท่าเดิมแต่สามารถตีบวกได้เยอะขึ้นถ้าเราใช้ชุดแฟร์นะถ้าเราใช้ชุดแฟร์ ก็จะทำให้เราอะสามารถตีบวกได้เยอะขึ้น มันเห็นภาพชัดเจนนะครับจากนี้ชุดแฟร์มันก็จะดู มีคุณประโยชน์นะมันก็จะมีคุณประโยชน์เพราะว่า คุณนึกสภาพคุณ จ่ายแปดร้อยคุณตีบวกได้ครั้งเดียว นึกออกไหมเออแต่ในรอบนี้ถ้าเกิดคุณจ่ายแปดร้อยคุณแปดร้อยบาทนะ คุณตีได้มากกว่าหนึ่งครั้ง เห็นไหมเออคุณตีได้มากกว่าหนึ่งครั้งแต่ว่า อ่ามันจะเป็นแบบมันจะไม่ใช่สองครั้งเต็มอ่ะมันจะเป็นแบบหนึ่งครั้งครึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปไปเพิ่มอีก คุณก็จะมีโอกาสได้คือเอาง่ายๆเติมเงินแล้วมันดูคุ้มค่านะครับมันดูคุ้มค่า ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติไม่ตีล่ะไม่ตีล่ะ ก็สามารถไปซื้อ ผมเรียกการซื้อเลยนะเพราะว่าคุณเอามาขายจุดมุ่งหมายคุณชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณต้องการ silver คุณเติมมา เพื่อเอาชุดแฟร์ไปขาย นั่นแหละคือการซื้อเงิน M นะครับคล้ายๆกับสมัยก่อนผมเล่นโยกังอย่างเงี้ย เราผมก็จะไปเติมเงิน นะขูดบัตรขูดบัตร A-cat น่าจะใช่นะ A-cat มันจำไม่ผิดขูดบัตรมาเพื่อไปซื้อยาครับ มันจะเป็นขวดยาตัวหนึ่ง ก็เติมเติม cash เข้าไปซื้อยามา พอเราได้ยามาใช่ป่ะ เราก็ไปเปิดร้านขายขายยาตัวนี้คนก็จะมาซื้อยาหนึ่งโก หนึ่งทองสิบทองอะไรอย่างเงี้ย ขายเสร็จเราก็ได้ทองมาเราก็เอาทองไปซื้อของ ไปนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็จะได้ทองมาพอเราได้ทองมาเราเอาทองไป ไปซื้อของในเกมอะไรประมาณนี้ครับซึ่งอันเนี้ยก็คล้ายๆกันหลักการก็คล้ายๆกันทีนี้ผมก็เลยคำนวณลองดูลองคำนวณดูว่าเออถ้าสมมุติว่า ผมเขาเรียกว่า pay to win ใช่ป่ะเออแบบโอ้เนี่ยทุกคนกลัวมากกลัวจะเกิดการ pay to win แบบหนักๆเลยคนที่มีเงินเยอะก็จะชนะใช่ไหม คำตอบก็ใช่ครับถ้ามันเขาใช้หลักการนี้นะถ้าเขาใช้หลักการซื้อมาแล้วย่อยทำ แบบว่าย่อยคอนอะ นึกออกไหมเขาซื้อ flare ย่อยคอน แล้วเอาคอนมาตีซื้อ flare ย่อยคอนเอาคอนมาตีอันเนี้ยเขาชนะแน่ นะครับเขาชนะแน่เขาได้เขาได้เปรียบเขาได้เปรียบ คุณคิดดูดิคุณมีตังคุณไปซื้อชุด flare มาสักสิบตัว ใช่ไหมอ่ะคำนวณแบบเห็นเห็นเลยคุณซื้อชุด flare มาสิบตัวที่เป็นพรีเมียมนะที่เป็นพรีเมียมนะสิบตัว ตกเอ่อตัวหนึ่งได้เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบสามคูณคูณสิบเข้าไป คุณได้ทั้งหมด เก้าพันสามร้อยสามสิบ ใช่ไหม อ่าเอาไปหารหกร้อยยี่สิบ คุณจะตีได้ คุณจะตีเอ่อ Ghost Eye สามขีด Ghost Eye สองขีดขึ้นสามขีดได้ทั้งหมดสิบห้าครั้ง นะครับ คุณจะตีได้เลยสิบห้าครั้งแต่ในสิบครั้งนั้นน่ะ ไอ้ที่คุณซื้ออ่ะ ตกตัวละแปดร้อย นะก็เท่ากับคุณต้องจ่ายเงิน แปดพัน ถูกไหมอ่ะคุณต้องจ่ายเงิน แปดพัน บาทนะครับเพื่อที่จะ เอ่อเพื่อที่จะ ทำการตีบวกสิบห้าครั้ง มันเป็น <laughs> มันเป็นเม็ดเงินที่สำหรับบางคนมันก็ไม่ได้เยอะสำหรับบางคนมันเยอะ ฉะนั้น คนรวย ก็จะได้เปรียบ แต่ถามว่าคนรวยได้เปรียบคนที่ได้ประโยชน์คือใคร ก็บริษัทเกม ถูกไหมก็บริษัทเกมบริษัทเกมเขาก็ได้ประโยชน์ เขาก็ เอ่อได้ค่าบำรุงเซิร์ฟเวอร์แบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติคนรวยคนนั้นบอกว่าเอ้ยฉันไม่ย่อยอ่ะหินคอนอ่ะฉันขายเอาตังค์ดีกว่าเพราะว่าได้รอบละ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน สมมุติตอนเนี้ย เขาต้องการ อ่า เขาต้องการตัว ประดับหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นสร้อยทุนกาด วี นะสร้อยทุนกาดเบน เขาบอกว่าเออผมต้องการของชิ้นเนี้ย สร้อยทุนกาดเบนราคาอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดหมื่น ใช่ไหม เจ็ดหมื่น ล้าน ขายทั้งหมดเนี่ยมันได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านหก ไอ้พัน หนึ่งพันหกร้อย ล้านใช่ไหม เราก็เอา เจ็ดหมื่น ล้านมาตั้งนะครับ ผมตีแบบ เจ็ดหมื่น เพียวๆนะ เอ่อ เจ็ดหมื่น ล้านเพียวๆนะ เอ่อ หาร หนึ่งพันหกร้อย ล้าน จะได้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ก็ตีไป สี่สิบสี่ เท่ากับคุณต้องใช้ชุดทั้งหมดคือ สี่สิบสี่ ตัวนะครับ สี่สิบสี่ ตัวคูณ แปดร้อย บาท เท่ากับ สามหมื่นห้าพัน นะ สามหมื่นห้าพันสองร้อย คือคุณต้องจ่ายถึง สามหมื่นห้าพัน คุณถึงจะได้สร้อย หนึ่งเส้นน่ะ คุณ พอมันคำนวณเงินออกมาจริงๆอะครับ คุณกำเงิน สามหมื่น อะ ไปซื้อ ไอ ดี ไม่ดีกว่าเหรอวะ หรือเข้าใจป่ะ เออ กำเงิน สามหมื่น ไปซื้อ ไอ ดี อะ ไม่ต้องซื้อสร้อย V ด้วย คุณได้ V ทั้งตัวด้วยซ้ำ เอ พี คุณได้แบบมหาศาลเลย ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเสียตังค์อย่างนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือคุยในเชิงแบบ คุยในเชิงแบบ ถ้าบางคนกลัวว่าเขาจะมาเติม เปย์หนักๆ เพื่อที่ไปซื้อ มัน มันได้แหละครับ มันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ส่วน ส่วนใหญ่หรอก ฉะนั้น ไม่ต้องกลัวไปในเชิงนั้น ดีซะอีก เพื่อนๆหลายๆคนสามารถเอาเงินในเกมไปสั่งจองซื้อชุดแฟร์ มันต้องมีคนเอามาขาย ยังไงก็ต้องมีคนเอามาขาย นึกออกไหม มีคนเอามาลงขาย มีคนเอาอะไรอย่างงี้ เพื่อนๆก็ไปสั่งจองซื้อชุดแฟร์ แล้วก็เอามาย่อย ใช้หินคลอน ก็จะได้ประโยชน์แต่ตัวคุณนะครับ อ่า จากเงินที่ต้องจ่ายไป เพราะว่า คุณลองนึกสภาพว่า หินคลอนเนี่ย เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้าน อ่า เก้าร้อยเก้าสิบสาม ชิ้น คูณ สาม ล้าน มันต้องใช้เงินอะจริงอะครับ แบบใช้เงิน silver อะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ นึกออกไหม เออ คือมันใช้เงินเยอะมากนะ มันใช้เงินเยอะมาก แล้วไอ้อันเก่าอะ ชิ้นละ สองล้าน หก ร้อย ยี่สิบเอ็ด ก้อนนะครับ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ก้อน ก็ ถ้าขาย ถ้าขายยังไงก็ต้องขายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านอยู่ดีนะครับ คือมัน ได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าเราย่อยหินคอนอะ มูลค่าที่เราจ่ายจริงๆกับมูลค่าที่เราลงตลาด ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับ อันนี้พูดในเชิงว่าไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของการที่ เขาจะเติมเพื่อที่จะไปแบบขายเงิน M นะ ไม่ค่อยมีหรอกครับ ต่ำมาก เพราะถ้ามันคำนวณแล้วจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวนี้ยังไงก็คุ้มกว่า นึกออกไหมเกมอ่ะเขาขายชุดแฟร์ด้วยเหตุผลว่าต้องการให้ผู้เล่น อันนี้เราต้องยอมรับกันตรงๆ เขาต้องการให้ผู้เล่นอ่ะ ทำการเติมเพื่อเอาหินคอนไปตีบวก เข้าใจป่ะ เออ เหมือนเอาเงินแปดร้อยไปโยนทิ้ง เอาเงินแปดร้อยไปโยนทิ้ง แต่ว่ามันเป็นการซื้อโอกาส เอาไม่อยากพูดโยนทิ้ง เอาเรียกว่าซื้อโอกาสละกัน ซื้อโอกาสสำเร็จ นะครับ จากการใช้หินคอน ฉะนั้น ตัดเรื่องปัญหาซื้อเงิน M ไปได้เลย เอาไว้ปัญหาคือเขามีโอกาสในการที่จะตีบวก อันนี้คือผมเอาแค่สองขีดไปสามขีดนะ มันจะมีแบบ มากกว่านั้นอีกอะนึกออกป่ะ ที่จะต้องเสียเสีย เอ่อหินคอนเยอะกว่านั้น อย่างเช่น Black Star ไอ วี ไป V อย่างเงี้ย ใช้ที่ สามพัน เม็ด สามพัน เม็ด คุณต้องใช้กี่กี่ตัว คุณต้องใช้ชุดกี่ตัว นึกออกป่ะ สามตัวยังไม่พอเลย เออสามตัวยังไม่พอ คุณอาจต้องใช้สี่ตัว แต่ก็เหลือเศษ ใช่ไหมเพราะสามตัวมันได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย คุณก็ต้องใช้ประมาณสี่ตัว สี่ตัวก็คูณเงินเข้าไปนะครับ ก็ตีง่ายๆ จ่ายได้แน่ สองพัน บาทอ่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เกมจะได้ ก็ต้องเข้าใจครับ เกมมันไม่ใช่การกุศล มันก็ต้องหาเงิน อ่าแต่ว่าในขณะที่เขาหาเงิน เขาก็รู้สึกว่า เออ ถ้าจะเกิดการตีบวกเยอะขึ้นนี่ เห็นไหม ราคาความทรงจำช่างจาก สิบเจ็ด เพร์ลเหลือ เก้า เพร์ลตก เก้า บาท นะครับ อันนี้เหมาะสม อันนี้เหมาะสม เพราะว่า หลายๆคนอาจจะตีบวก คุณอาจจะไม่ใช้ของในร้านค้า แบบว่าไม่ใช้คอนแล้ว แต่ก็ เฮ้ย ฉันตีบวกอะ อยากจะประหยัดค่าสเก็ต นะครับ อยากประหยัดค่าสเก็ต เก้า บาท เก้า บาทจ่ายไหว สิบเจ็ด บาทมันคิดไง นึกออกไหม สิบเจ็ด บาทมันอาจจะคิด เติมอีก สาม บาท คุณซื้อข้าวกล่อง ยี่สิบ บาทได้อะ เออ แต่เนี่ย เก้า บาท เอ้ย เก้า บาทไม่เป็นไรเว้ย เก้า บาทมันนิดนิดหน่อยหน่อย คุณเติม สิบ บาท เติม ยี่สิบ บาท คุณได้ สอง อัน คือมันรู้สึกว่ามันจ่ายน้อย นึกออกป่ะ มันเหมือนเนี่ย คุณ สิบเจ็ด บาท คุณได้หนึ่ง หนึ่งอ่ะ หนึ่งชิ้น แต่อันเนี้ย สิบแปด บาท คุณได้ สอง ชิ้น เพิ่มอีก หนึ่ง บาท คุ้ม มันก็รู้สึกว่า เออ คุ้มค่ากว่า นะครับ เออ มันก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากว่า จริงๆ อันเนี้ย ถ้ามันตก แปด นะ ถ้ามันตก แปด เพร์ลนะ ผมว่าขายง่ายกว่านี้อีก ขายง่ายกว่านี้ เก้า มันยังรู้สึกแพงไง เก้า มันยังแบบ เอ้ย จะสิบแล้วอ่ะ อีกนิดนึงจะสิบละ ถ้าแปดอ่ะ สวย ผมว่าแปดเนี่ยขายดี อันนี้ประเมินจาก เอ่อ การตลาดของตัวเองนะ <laughs> นะฮะ ก็ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าสินค้าเพร์ลอื่นๆ อาจจะมีการเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่า สินค้าเพร์ลอื่นๆ แล้วก็ราคา สูงสุดของสินค้าเพร์ล อันนี้เพื่อนผมพูดอยู่ ตอนแรกผมก็เถียงนะ ตอนแรกผมก็เถียงว่า เออ เดี๋ยวรอดูก็ได้นะ สัตว์เลี้ยงราคาเพร์ลเท่าเดิม แต่ราคา ขายแพงขึ้น อันนี้น่ากลัว เพราะเขาบอกราคา silver สูงสุดของสินค้า Pearl ทั้งหมดที่สามารถลงทะเบียนในตลาดซื้อขายรวมจะเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจากเดิม คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนสกัดเสียงคารามบาร์กหินคอนของเครื่องแต่งกาย Pearl ทั้งหมดที่สามารถสกัดได้เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือไม่ได้พูดถึงพรีเมียมนะ เพราะไอ้ตรงเนี้ยตามเกณฑ์อาวุธชุดพรีเมียมนะครับ อันนี้คือชุดพรีเมียม อันนี้คือไม่ได้ชุดพรีเมียมนะ พวกชุดธรรมดานะครับ ก็ถูกเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็พอๆกัน แต่ว่าไอ้ตัวน่ากลัวคืออันนี้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้ามันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ สมมุติว่าตอนนี้แมวหรือหมาหรืออะไรก็ตามตกตัวละ สองร้อย ห้าสิบ ล้านนะครับ ตกตัวละ สองร้อยห้าสิบ ล้าน สินค้าจะเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตีไปหนึ่งเท่าอ่ะ อ่ะ ตีไปหนึ่งเท่า ก็จะเป็น ห้าร้อย ล้านทันที ถูกไหม อ่ะ ผมไม่รู้ผมคำนวณถูกไหมนะ แต่ว่ามันจะขึ้นไปประมาณนั้นอ่ะ ถ้าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้าน คุณก็เอา สามร้อยห้าสิบ ล้าน คูณสองอ่ะ นึกออกใช่ไหม เออ เพราะว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณสองเข้าไป ก็จะเป็น เจ็ดร้อย ล้าน นี่คือราคาที่เราต้องจ่ายกับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวแหละ ตัวเนี้ยที่น่ากลัว อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่า เอ่อ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันไม่มีตัวเทียบมูลค่า คือความเทียบมูลค่ามันไม่มี มันจะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะรู้สึกว่า เออ เราชุดแฟร์เนี่ย เราย่อยหินคอนมันคุ้มกว่า แต่สัตว์เลี้ยงมันย่อยไม่ได้ มันเอาไปทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นตัวสัตว์เลี้ยงคือการซื้อ pearl เอ่อ คือการซื้อเงิน M ที่เป็นการซื้อเงิน M จริงๆ นะครับ สามร้อย บาทนะ สามร้อย บาทได้ เจ็ดร้อย ล้านนะครับ คูณ เอ่อ คูณสองเข้าไป ใช่ป่ะ คุณได้แล้ว หกร้อย บาทได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน คุ้มกว่าซื้อ เอ่อ ชุดแฟร์มามหาศาลนะ คุ้มกว่าเยอะๆนะครับ เพิ่มเงินอีกร้อยบาทนะ เพิ่มเงินอีกร้อยบาท คุณ เอ่อ ได้อีก นึกออกไหม เออ คุณได้อีก อีก เอ่อ ประมาณร้อยกว่าล้านอ่ะ คุณได้เพิ่มขึ้นอีกร้อยกว่าล้านก็ตามราคาเงินเลย ก็สำหรับข่าวข่าวเรื่องของตัว เอ่อ รอนนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าต่างๆนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะได้เงินกันเยอะขึ้นอยู่แล้ว ต้องบอกว่าถ้าได้ดูสองแพทเกาหลีนะครับ จะเห็นว่ามีการปรับเรื่องของขยะเพิ่มขึ้นในหลายๆพื้นที่นะครับ ได้ขยะมากขึ้น ได้ เอ่อ ขยะหลายชิ้นขึ้น ก็หมายความว่าจะได้เงินเยอะขึ้น ฉะนั้นกับอีกแค่สามล้าน เอ่อ สามล้าน silver จากค่าหินครอนเนี่ย ก็ไม่น่ากระทบนะ คิดว่าก็ไม่น่ากระทบกับเพื่อนๆเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวหลายๆพื้นที่ขยะจะแพงขึ้น เงินที่ได้ก็เยอะขึ้น อัตราก็จะกลับมาที่เดิม นึกออกปะก็จะเหมือนกับการที่เรามี สอง ล้าน silver แล้วช่วงระยะเวลาหนึ่งก็จะผ่านไป ส่วน Pay to Win คุณไม่ต้องห่วงครับ ปัจจุบันก็มีการ Pay to Win อยู่เพียงแต่ว่าตัวที่เป็นวาฬรายใหญ่ๆอ่ะเขาไม่ได้ซื้อของในเกมครับ เขาซื้อข้างนอก นึกออกไหมตัวที่เป็นวาฬตัวใหญ่ๆ มีเงินเยอะๆ เขาซื้อ ไอ ดี กันครับ ฉะนั้นจำนวนเงินที่เขาต้องจ่ายให้กับเกมกับจำนวนเงินที่เขาไปจ่ายให้ข้างนอก มัน เอ่อ เขาเรียกอะไรดี มันคนละเรื่องกันนะ มันคนละเรื่องกัน แต่ก็ เอ่อ ถามว่ามันเพิ่มโอกาสชนะให้กับคนที่มีเงินเยอะกว่าไหม ก็แน่นอนครับ เป็นทุกเกม มันเป็นกันแทบทุกเกม เกมนี้แม้จะพูดว่าไม่ pay to win นะ เพราะสุดท้ายแล้ว สิบห้า ชุดสมมุติเขาจ่ายได้นะครับ เขาจ่ายได้ สิบห้า ชุด สิบห้า ครั้งเหรอ เออ สิบห้า ครั้งที่เขาจะได้โอกาสในการตีบวกจากเงินทั้งหมด แปดพัน บาทของเขา ก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะติด นึกออกไหมอ่า แต่เชื่อเหอะ ถ้าหวดได้ สิบห้า ครั้งอ่ะ มันต้องติดอยู่แล้วเว้ย ยังไงก็ขึ้น ยังไงก็ขึ้น สิบห้า ครั้งกดรัวๆ ตึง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  ยังไงก็ขึ้น ตามสถิตินะ ตามสถิตินะ ยังไงก็ขึ้น ไม่มีทางที่จะไม่ขึ้น ถ้า ถ้าคุณหวดได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งอะ รัวๆ มันขึ้นแน่นอนนะครับ เออ ถ้าไม่ขึ้นนี่คือดวง ดวงโคตร ดวงโคตรแย่นะ อ่า ใช้เฟลโคตรแบบ ใช้เฟลผิดหรือเปล่า เออ เปอร์เซ็นต์มันถึงไม่ติดเลย นั่นแหละฮะ อันนั้น อันนั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นอย่างที่บอกครับ อันนี้เมื่ออะไรมีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็รับสภาพมันให้ได้ เราอาจจะไม่สามารถ เขาเรียกอะไรดี ไปประท้วงไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะไม่แก้ปัญหาอะไรเลยนะ เพราะก็เขาอยากจะเปลี่ยนอะ เข้าใจไหม เออ ก็เขาอยากจะเปลี่ยน คุณก็อาจจะต้องปรับตัว อันนี้คนไทยสบายอยู่แล้วครับ ปรับตัวง่ายนะ <laughs> โอเค ยังไงก็เดี๋ยวไว้ว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวรอหลังจากตัวนี้เข้าเรามาคุยกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า